ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ โดยคุณครูนภัสสรรูปน้อยค่ะ
ครับครูครับ นั่นผลแอปเปิ้ลนี่นา
ใช่ค่ะ แล้วนักเรียนอยากรู้ไหมว่าผลแอปเปิลนั้นมาจากไหน
อยากรู้ค่ะ
ตามครูมานี่เด็กๆ เดี๋ยวครูจะอธิบายให้ฟังจ้ะ ว้าว แอปเปิลเต็มไปหมดเลย แล้วนักเรียนรู้ไหมว่าผลของแอปเปิลมาจากส่วนใดของต้นแอปเปิลคะ ผมไม่รู้เลยครับ ผลของแอปเปิลนั้นเกิดจากส่วนที่มาจากดอกของแอปเปิลนะคะเด็กๆ และนี่คือภาพตัวอย่างของดอกไม้ แล้วนักเรียนทราบไหมว่าดอกไม้มีหน้าที่ทำอะไรคะ นักเรียนเคยสังเกตตอนดอกไม้บานไหมว่าจะมีแมลงมาตอม นั่นแหละค่ะคือหน้าที่ของดอกไม้คือจะช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสรและทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ซึ่งดอกไม้จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่สี่ส่วน คือ หนึ่ง กลีบเลี้ยง สอง กลีบดอก สาม เกสรเพศผู้ และ สี่ เกสรเพศเมียค่ะ เอ๊ะ แล้วอย่างนี้มันกลายไปเป็นผลไม้ได้ยังไงคะนักเรียน การที่จะเกิดเป็นผลไม้ขึ้นมาได้ ดอกไม้จะต้องอาศัยแมลงหรือลม ในการพัดพานำละอองเรณูซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้ เพื่อนำไปตกบนยอดเกสรเพศเมีย หรือเขาเรียกว่าการผสมเกสรนั่นเองค่ะ ตอนนี้เข้าใจการเกิดผลของแอปเปิลแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วค่ะคุณครู
เข้าใจแล้วครับ กลับบ้านไปอย่าลืมไปสังเกตดูนะว่าอันไหนเป็นเกสรเพศผู้ อันไหนเป็นเกสรเพศเมีย